สรุป ไปรักษาศีลห้าให้ดีแล้วขยันทำในรูปแบบนะ จิตมันจะได้มีสมาธิมีกำลังแข็งแรง แล้วถัดจากนั้นก็คือการเจริญปัญญา ทำในรูปแบบเนี่ยเราจะได้จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาง่ายมีกำลังแล้วก็ตั้งมั่น แล้วเสร็จแล้วเราเจริญปัญญาเอาจิตที่ตั้งมั่นแล้วเนี่ย ไปเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจ เมื่อเรียนรู้ความจริงแจ่มแจ้งแล้วยอมรับความจริงยอมรับธรรมดาของกายของใจได้ มันจะปล่อยวาง จิตที่จะพ้นจากความถือมั่นในกายในใจนี่นะ จิตก็สัมผัสกับพระนิพพาน หลวงปู่ดูลท่านบอกนะพระอรหันต์เป็นคนธรรมดา พวกเราต่างหากไม่ธรรมดา คือใจเราไม่ได้ยอมรับธรรมดาเลย เราอยากได้แต่ของไม่ธรรมดาให้ความอยากทั้งหลายที่ทำให้เรา ดิ้นรนเกิดความทุกข์ทางใจขึ้นมา ล้วนแต่ไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะ เราเจริญวิปัสสนาเรียนรู้ความจริงของกายของใจจนมันยอมรับธรรมดาของกายของใจ พอมันเห็นธรรมดาของกายของใจแล้วมันจะปล่อยวาง ไม่น่ายึดถือก็วางวางแล้วก็หมดภาระนะ พ้นทุกข์ ไปทำมานะหวังว่าวันหนึ่ง ใจพวกเราจะยอมรับธรรมดาได้ ธรรมดาเบื้องต้นก็คือ ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเราไม่มีตัวเราของเราในขันธ์ห้า ไม่มีตัวเราของเราที่ไหนเลยนี่ธรรมดาขั้นแรกเลย ธรรมดาที่ประณีตขึ้นไปอีกเราจะเห็นนะ ร่างกายที่มีอยู่เนี่ยคือตัวทุกข์ ธรรมดาถึงขีดสุดแล้วก็จะเห็นว่าจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์ ปล่อยวางจิตได้ดวงเดียวนะ ก็ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว เพราะขันธ์ห้ามันก็พัฒนามาจากจิตนั่นเอง วิญญาณ เป็นปัจจัยของนามรูปวิญญาณคือจิตนั่นแหละ วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ ยากไหมไม่ยากถือศีลห้า ฟังไม่เห็นยากเลยแต่ทำยาก เพราะใจมันไม่อยากใจไม่แข็งแรง ต้องเข้มแข็งนะ แม่ชายบอก ทิดคนหนึ่งเคยบวชอยู่กับหลวงพ่อ เฮ้ยใจมันอ่อนเกินไป ใจมันต้องห้าวหาญต้องเข้มแข็ง เริ่มต้นก็ป้อแป้ท้อแท้ไปทำสงครามได้ไง เหมือนทหารจะออกรบนะ ยังไม่ทันจะออกรบเลยคิดไปก็กลัว จนผมร่วงแล้ว ไปสู้กับใครไหว เวลาเราภาวนานะไม่ได้ต่างกับทหารเข้าสงครามเลยนะ ทหารทำสงครามข้างนอกเราทำสงครามข้างใน ศัตรูของเราคือกิเลสนี่ เราทำสงครามตรงนี้ แพ้บ้างชนะบ้างไม่แปลกหรอก แต่อย่าแพ้ตลอดก็แล้วกัน